ระดับ มัธยมศึกษานะครับ
กรรมการพร้อม สามสองหนึ่ง
ครับเริ่มการสตาร์ทมาแล้วนะครับขึ้นกลับมาเป็นลักษณะของ manual อยู่ตอนนี้ manual ขึ้นมากลับปั๊บของ ดี ที เอส ครับมา ผ่านมาได้กลับขึ้นมาใหม่ยกล้อไปแล้ว ของเมืองน้อยขัตติยะว่ายังไงไปได้ไหม ขึ้นมาอยู่ที่ทางขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงเข้ามาแล้วผ่านเข้าไปจุดที่จะถึงสตาร์ทได้หรือไม่นะครับ มาดูว่าในจุดนี้จะไปได้ไหม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปได้ผ่านไม่ผ่านครับมาดูว่าจะเป็นลักษณะไงบ้างครับ มาในจุดที่ต้องมีการลุ้นเข้ามาอีกแล้วนะฮะ
เอา
ฝั่งเมืองน้อยนั้นไปได้แล้วอยู่สตาร์ทที่เป็น auto แล้วครับ auto วิ่งไปจุดที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับมาจุดที่สองผ่านไม่ผ่านไปจุดที่สองไปเรียบร้อยแล้วส่วน
แซงแล้วครับแซงแล้ว
ขัตติยะขอ retry ก่อนครับไปเมืองน้อยได้ไกลแล้วจุดที่สี่จุดที่ห้าแล้วนะครับไปจุดที่หกไปแล้วก็จะเป็นลักษณะในจุดที่หกจุดที่เจ็ดวิ่งไปเลขแปดไปแล้วนะครับจะก้าวเข้าไปครับโอ้โหคะแนนไปวิ่งจิ๋วเลย นะครับ retry สองครั้งแล้วส่วนเมืองมาครับมาจุดที่ สิบไปแล้วนะครับสิบจุดที่สะพานสุดท้ายแล้วก็จุดครับเรียบร้อยนะครับยังได้นะครับยังไม่เข้าอยู่นะครับยังเข้าอยู่เริ่มใหม่ครับจุดนี้มีโอกาสครับมีโอกาสภายในสามนาทีนะ มีโอกาสในสามนาทีครับเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ได้ทั้งสองคนนะครับทั้งสองวิทยาลัยโรงเรียนนะครับ เริ่มใหม่ครับ retry ใหม่อีกรอบนึงครับ เดินตามมาเลยครับยกขึ้นกับที่ครับเดินมาเลยครับ เดินมาเลยสตาร์ทใหม่เริ่มใหม่ เป็นยังไงบ้างมาดูครับเริ่มต้นใหม่ทั้งสองกลุ่มทั้งสองโรงเรียนนะครับ
เอาที่ไทย
ข้ามไปเลยครับถึงไหมครับหาไม้ยาวมาถึงไหมครับมา
เอาเลยเว้ย เอา
เริ่มใหม่ทั้งสองชุดนะครับมาอีก
เอาโอ้ย
คู่นี้คู่ที่สูสีไม่แตกต่างเลยนะครับ
อะไร
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอบแรกจะถึงแล้วแต่ไปพลาดตรงจุดที่จะเข้าเส้นชัย ก็เลยพลาดไปนิดหนึ่งนะครับ
เอา โอ้ย
ครับจุดที่สองแล้วนะฮะ
โอ้รีไทายไป
ครับเหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับไม่รู้ว่าคู่ไหน ด้านไหนด้านไหนโรงเรียนไหนนั้นจะ เป็นผู้ชนะนะครับในชุดแรกรอบแรกครั้งที่หนึ่งนะครับ
เอา
มาดูลุ้นกับน้ำเงินนะฮะ
รอบนี้แล้วโอเคแล้ว
เรามีโอกาสแล้วที่จะเห็นผู้ชนะแล้วนะครับ มีโอกาสแล้วนะฮะเห็นไปแล้วนะครับ ดีทายสิบเอ็ดครั้งนะครับ ก็พอดีครับ
ทันทัน
ชุดแรกนัดแรกเราก็สามารถที่จะไปปรับ หุ่นยนต์ของเราได้นะครับ
โอ้ ยไม่ยอมเข้า
ว่าเห็นข้อบกพร่องแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไม่ยอมเข้าเลย
เกิดอะไรขึ้นเห็นแล้วนะครับว่าเป็นไงบ้าง
เอา
นะฮะ
มีท้ายดิ ฝั่งนู้นอ่ะยังเขาเรียกเริ่มใหม่แล้ว
ครับเหลืออีกห้านาทีครับสี่สามสองหมดเวลาครับ